ปัญหาภาพตัวอย่างไม่แสดง สำหรับวิธีแก้ไขนะคะ อันดับแรกเลย ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์รูปภาพไว้นะคะ ในที่นี้เราจะไปที่ Picture จากนั้นเราก็คลิกที่ Organize แล้วก็เลือกที่ Folder and Search Option ค่ะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาใหม่ ให้เลือกที่หัวข้อเมนู View นะคะ แล้วจากนั้นก็ไปดูตรงคอลัมน์ Advanced Setting ตรงช่องสี่เหลี่ยมหน้า Always Show Icon Never Thumbnail Off หากมีเครื่องหมายถูกให้ติ๊กออกนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเห็นภาพตัวอย่างของไฟล์ภาพได้แล้วค่ะ